ดูด็อกเบนกับ ฮี ซีซี ซีซีบ่ตาย ซีคิง ยกไป ยกซ้ำ โอ้ ตอนนี้นี่ เปิดแก้วอีกหลายตัวได้เลย ครับ ตอนนี้มาแรงมาแรง ช่วงนี้ โอ้ ดอกเบนแก้วแตกก่อน แต่ว่าดอกเบนเนี่ยของแห้งเลย เขาถ่าถ่าตอน สิบสองจุดสามศูนย์ โอ้ซื้อมาแย่งของเลย ไม่หรอกเขาหลาน ซึก W อาร์ตดก ดกโดยนี่เล่นน้ำยากอยู่เด้อเพราะว่า ถ้าไปสกิปคนนี้เอช พีเต็มเลยเลย อ่าดอกเบนที่มันเปิดเสาได้อยู่ดอกเบน แก้วมันแตกก็หน่วยอยู่นี่ ดอกเบนคืออืดแท้หมดนี่ อ๋อมีแมลงเว้ยมีแมลงเว้ยเปิดแก้วสามหน่วยเดี๋ยวก่อนแล้วเว้ย ตั้งพลังใบยกไป ตาย เออหลบหยังแห้งเลยนี่ครับ แต่มันแตกอยู่ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง สกิดอีกหน่อยนึงแตก อ้าวเปิดเสาแล้วเปิดเสาแล้ว ดอกเบนเปิดเสาได้แล้ว เฮ้ยหลังๆดอกเบน น่าสิมาแห้งกว่าว่าดาเมจนะ โอ้ลบวืดวัดวืดวัดได้เลยตัวนี้ พลาดแม่นขนาด เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่เบิ่งเนี่ยข้าวเดียวฟ้าเสาเหลือสามล่ะหลงมาเบิ่งแล้วล่ะฟ้าข้าวเดียวโดนบุกทีเดียวเห็นบ่ damage มันแห้งเห็นบ่ damage แห้งโพดไปสิไปเล่นน้ำแห้งปานนี้ DogBrain ได้แชมป์ดุช่วงนี้อ่าเอาเซตนี้มาเล่นพร้อมโหดแต่ว่าเบิ่งเบิ่งแยงยาไปละแยงยาไปแบบหนามึนๆเลยอ่ะเออไปแลนแลนแลนเบิ่งเดียวข้าวเดียวเอาหยางยิงสองเทือกครับสองเทือกลงเป็นล้านยิงอีกครับเออเจอของหนักเข้าไปเดียวรับบ่ได้หรอกทางผีก็ยิงไหนกันตอนนี้อ่าฝนทางนี้สามนี่ว่าได้เวลาทีมนี้บุกมาตอนนี้จังหวะอย่าให้ได้ลุ้นได้ลุ้นมานี่ร้อยเนี่ยเอออีกนั่นละดักไว้ดักไว้เออทางผีก็โดนยิงคักเกินเว้ยทูซีทูซีทุบบ่เออทูซีทุบโอ้ยทางนี้สิแตกแล้วอหย่างวะเฮ้ยข้าวเดียวหนึ่งโอ้ยมาแล้วตัวนี้สามยกว่ามาแล้วมาแล้วยกโอ้ดึงได้ไกลตัวนี้ตึงเดี๋ยวพี่แท้โอ้ยมาสาวมาสาวโพดนี่เขาถือโลยของหนักดีว่ะว้ายเรียบร้อยแตกแนวนี้เออโคตรตอนนี้สี่ล้านอยากเออหาล้านดกโดย